คอนโด low rise โครงการใหม่ติดถนนใหญ่อ่อนนุชเดินทางสะดวกเข้าออกได้หลากหลายเส้นทาง ใกล้ BTS อ่อนนุชและ เอ็ม อาร์ ที ศรีนุชและยังใกล้อ่อนนุชพลาซ่าพร้อมส่วนกลางครบและโซนที่เปิดให้ได้ใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แห่งแรกของ LPN ทั้งฟังก์ชันของห้องฟิตเนสและพื้นที่ Co-working Space ในราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ รายละเอียดโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามคลิปเข้าไปชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานค่ะ วันนี้คลิปแรก CONDONAYOO พาทุกคนมาชมโครงการลุมพินี พาร์ค ออน ไนน์ทีน จากบริษัท LPN Development จำกัดมหาชนค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเขาเป็นโครงการคอนโด low rise ที่ตั้งอยู่ติดถนนอ่อนนุชหรือสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เลยค่ะ จะอยู่ในช่วงประมาณซอยอ่อนนุช สิบเก้า นะคะ ซึ่งทำเลโซนนี้เป็นโซนที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง และยังเดินทางได้สะดวกสบายมีตัวเลือกหลากหลาย จากที่ตั้งของโครงการอยู่ใกล้รถไฟฟ้าถึง สอง สายด้วยกันค่ะ คือรถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อน สถานี BTS อ่อนนุชซึ่งอยู่ห่างจากโครงการประมาณ ห้า นาที หรือประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร และรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เอ็ม อาร์ ที สถานีศรีนุชห่างจากโครงการประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร หรือประมาณ เก้า นาทีเท่านั้นค่ะ และคนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวนะคะ ก็ยังสามารถขับออกไปเชื่อมต่อถนนสุขุมวิทได้ในระยะทางประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร หรือประมาณ สี่ นาที หรือจะไปเชื่อมต่อถนนศรีนครินทร์ก็ได้ ไปโซนพัฒนาการหรือโซนบางกะปิก็สะดวกค่ะ และยังใกล้ทางด่วนทั้งทางพิเศษเฉลิมมหานคร และทางพิเศษฉลองรัช ทำให้เราเดินทางไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิ หรือจะออกต่างจังหวัดไปทางฝั่งตะวันออกก็สะดวกเช่นกันค่ะ นอกจากนั้นตัวโครงการนี้นะคะเขายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายอยู่ใกล้ทั้ง แมคโครฟู้ดเซอร์วิส ซึ่งอยู่ห่างไปประมาณ สองร้อย เมตร และยังใกล้อ่อนนุชพลาซ่าซึ่งอยู่ห่างไปประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร เรียกว่าอยู่ในระยะที่เราสามารถเดินไปหาของทานได้ง่ายๆเลยค่ะ นอกจากนั้นยังมีไฮเปอร์มาร์เก็ตอีกหลายแห่งในละแวกนี้ให้เราได้เลือกไปจับจ่ายใช้สอยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บิ๊กซีอ่อนนุช โลตัสสุขุมวิท ห้าสิบ เซ็นจูรี่อ่อนนุช รวมไปถึงอยู่ในระยะอุ่นใจใกล้โรงพยาบาลสุขุมวิทและโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย และยังมีโรงเรียนนานาชาติอีกหลายแห่งในละแวกนี้อีกด้วยค่ะ ส่วนรูปแบบของโครงการนี้เป็นโครงการคอนโด low rise นะคะ ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ แปด ชั้น ที่นี่มีทั้งหมด สาม อาคาร พัฒนาอยู่บนที่ดินโครงการประมาณ เจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบหก ตารางวา กับจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด หกร้อยหก ยูนิตค่ะ ซึ่งเขาจะมีที่จอดรถเตรียมไว้ให้ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง คัน หรือประมาณ สามสิบห หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมจอดซ้อนคัน รูปแบบห้องมีให้เลือกทั้งสตูดิโอ one bedroom และ two bedroom พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตารางเมตร ไปจนถึง สี่สิบหก ตารางเมตรค่ะ และเขายังมาพร้อมกับ Facility ที่มีฟังก์ชันหลากหลาย ให้เราได้พักผ่อนแบบเต็มที่ในพื้นที่ของเรานะคะ ซึ่งโครงการนี้เขาจะมีความพิเศษ ตรงที่มีโซนที่เปิดให้เราได้ใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นแห่งแรกของ LPN อีกด้วยค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับทางเข้าออกของตัวโครงการนี้นะคะ เขาจะอยู่ติดถนนอ่อนนุชเลยค่ะ ซึ่งบริเวณโซนด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเมนเกตที่คอยรักษาความปลอดภัยนะคะ ลูกบ้านก็สามารถเข้าออกโครงการได้ค่ะ และหลังจากที่เราเข้ามาด้านในนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ก็จะถึงที่ตั้งของตัวโครงการค่ะ และตรงนี้จะเป็นในส่วนของโมเดลของโครงการค่ะคุณผู้ชม ซึ่งที่เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด หกร้อยหก ยูนิต โดยเขาจะแบ่งออกเป็น สาม อาคารด้วยกันค่ะ ที่อาคาร A จะมีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด ยูนิต อาคาร B หนึ่งร้อยเก้าสิบหก และที่อาคาร C หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ยูนิตค่ะ โดยแต่ละอาคารเนี่ยเขาจะมีลิฟต์โดยสารจำนวนแตกต่างกันนะคะ ที่อาคาร A และอาคาร B จะมีลิฟต์โดยสารให้ทั้งหมด สอง ตัว และอาคาร C จะมีทั้งหมด สาม ตัวค่ะพื้นที่จอดรถของโครงการนี้จะจัดไว้ที่โซนชั้นหนึ่งทั้งหมดเลย จอดได้ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง คัน หรือประมาณ สามสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมจอดซ้อนคัน ส่วน Facility ของโครงการนี้เขาจะจัดไว้บริเวณโซนกลางโครงการตรงนี้เลยค่ะ โดยเขาจะเน้นเป็นคอนเซปต์ให้เราได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ทำให้บรรยากาศโดยรวมของโครงการเขามีความโปร่งสบาย โดยเขาจะใช้แนวคิด Release into Rest ปลดปล่อยชีวิตให้ชิดธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะพักมุมไหนก็เหมือนเราได้รีชาร์จในทุกๆวันค่ะ ซึ่งฟังก์ชันของบริเวณโซน outdoor ตรงนี้นะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นตัว swimming pool ขนาดใหญ่ ความยาวสระอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เมตร ซึ่งเราสามารถว่ายออกกำลังกายได้ พร้อมกับฟังก์ชันที่เราสามารถนั่งพักผ่อนได้ ไม่ว่าจะเป็นโซน pavilion leisure lounge นะคะ และยังมี activity อื่นๆ ให้เราได้ใช้งานด้วย ไม่ว่าจะเป็นโซน jogging track ค่ะ และที่นี่ยังเป็นโปรเจกต์แรกของทาง LPN นะคะคุณผู้ชมที่เขามีการใส่ฟังก์ชันการใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาให้ลูกบ้านด้วย โดยฟังก์ชันของการใช้งานในรูปแบบนี้จะอยู่ในโซนอาคาร C ซึ่งเป็นพื้นที่ indoor ค่ะ ซึ่งเขาจะจัดมาให้ทั้งฟังก์ชันของห้องฟิตเนส Co-working and Co-living Space ทำให้เราสามารถออกกำลังกายและมีพื้นที่นั่งทำงานตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนั้นภายในตัวอาคาร C เขายังมีฟังก์ชันของ Live Studio แล้วก็มี Podcast Room ด้วย ซึ่งเหมาะมากๆกับการใช้งานในปัจจุบันนะคะ เป็นทั้งห้องอัดเสียง แล้วก็เหมาะกับการไลฟ์สดด้วย ที่นี่จะมีห้องให้เลือกทั้งหมด สาม แบบด้วยกันค่ะ คือห้องสตูดิโอขนาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบห้าจุดห้า ตารางเมตร ห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบหกจุดห้า ถึง สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตร และห้อง two bedroom ขนาด สามสิบแปด ถึง สี่สิบหก ตารางเมตร สำหรับรูปแบบห้องมาตรฐานของโครงการนี้นะคะ จะเป็นรูปแบบของ fully fitted ค่ะ แต่ในช่วง pre-sale ที่เนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นในการที่จะแถมแพ็กเกจของเฟอร์นิเจอร์ให้เป็นห้องแบบ fully furnished นะคะ ส่วนถ้าใครที่ไม่อยากได้โปรโมชั่นตัวนี้ก็สามารถรับเป็นส่วนลดแทนได้ค่ะสำหรับห้องมาตรฐานทุกห้องที่นี่เขาจะมีการติดตั้งตัว Digital Door Lock มาให้เพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยด้วย ห้องนี้ที่พินอยู่เป็นห้องสตูดิโอนะคะ เป็นห้องตัวอย่างขนาดประมาณ ยี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะสำหรับฟังก์ชันโซนแรกห้องนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวนั่นเองค่ะ ข้อดีคือที่เนี่ยเป็นห้องสตูดิโอที่ได้เป็นครัวปิด โดยเขาจะใช้เป็นประตูบานสไลด์นะคะทำให้ห้องดูโปร่งสบายด้วย แล้วก็ยังช่วยกันกลิ่นและควันไม่ให้ไปรบกวนในโซนของ Living ได้ด้วยค่ะ ส่วนความสูงมาตรฐานของตัวห้องจะอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า เมตร และพื้นจะปูด้วยพื้น เอส พี ซี ลายไม้ทั้งห้องค่ะ พื้นที่โซนแรกทางโครงการเขาจะมีการ built-in เป็นชุดเคาน์เตอร์ครัวมาให้แบบนี้เลยนะคะ โดยเขาจะมีอุปกรณ์ทั้งตัวซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้า สอง หัว แล้วก็มีเครื่องดูดควันมาให้ด้วย โดยชุดเคาน์เตอร์ครัวที่เขา built-in มาให้จะเห็นว่ามีพื้นที่ไว้จัดเก็บอุปกรณ์เยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักด้านล่าง ตรงนี้ก็จะมีเป็นช่องเก็บไมโครเวฟให้ ส่วนอีกฝั่งนึงทางโครงการเขาจะมีการ built-in เป็นตู้เก็บรองเท้ามาให้แบบนี้เลยค่ะ เราสามารถที่จะเปิดตู้ตรงนี้จุรองเท้าได้หลายคู่เป็นสัดเป็นส่วน ส่วนพื้นที่ด้านบนก็ยังมีมุมให้เราวางพวกพัสดุหรือว่าเป็นจดหมายต่างๆ รวมไปถึงถ้าใครมีกุญแจต่างๆเนี้ยก็จะมีมุมไว้ให้แขวนไว้ด้วยค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาที่โซน Living ด้านในค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอนะคะ เพราะฉะนั้นของจริงก็จะได้เป็นพื้นที่โล่งๆ ที่เราสามารถจัดวางฟังก์ชันได้เองตามใจเลยค่ะ พื้นที่โซนแรกนะคะ เราสามารถทำเป็นมุมวางโต๊ะทานอาหารขนาดประมาณ สอง ที่นั่งกำลังดี มุมถัดมาเป็นโซน Living ซึ่งเราสามารถวางโซฟาขนาดประมาณ สองถึงสาม ที่นั่งเนี่ยกำลังเหมาะกับพื้นที่เลย แล้วก็ด้านในวางเตียงขนาดประมาณ Queen Size นะคะ ก็คือกำลังดีใช้งานได้สะดวกส่วนระยะดูทีวีตรงนี้จะเห็นว่าค่อนข้างกว้างค่ะ ฝั่งตรงข้ามใครชอบดูทีวีจอใหญ่ๆนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้เลย ส่วนเฟอร์นิเจอร์มาตรฐานที่จะมากับทุกห้องก็คือตู้เสื้อผ้า built-in อันนี้ค่ะ ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ด้านในเราก็สามารถจุเสื้อผ้าได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโปรโมชั่นของแถมเป็นเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจเนี่ยทางโครงการเขาก็จะมีให้ทั้งตัวโต๊ะทานข้าว โซฟา ฐานเตียง แล้วก็ชั้นวางทีวีโดยจะเป็นแบบมาตรฐานของทางโครงการค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถามหรือว่าขอดูเป็นตัวเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจหน้าตากับทางโครงการได้เลยค่ะ สำหรับตัวห้องนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะได้ในเรื่องของความโปร่งสบายด้วย เพราะว่าทางโครงการเขามีการเลือกใช้หน้าต่างบานใหญ่นั่นเองค่ะ ตรงนี้เขาจะมีทั้งตัวหน้าต่างขนาดใหญ่ที่รับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องได้เยอะช่วยให้ห้องดูโปร่งสบายมากขึ้นนะคะ หรือจะเปิดระบายอากาศก็ได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นระเบียงที่มีขนาดค่อนข้างกว้างค่ะ โดยทางโครงการเขาจะมีการเดินงานระบบต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถติดตั้งเครื่องซักผ้ากับราวตากผ้าบริเวณริมระเบียงได้เลย และที่สำคัญอีกอย่างนึงคือโครงการนี้ทุกห้องนะคะเขาจะให้เครื่องปรับอากาศมาด้วยสำหรับห้องสตูดิโอเนี่ยเขาจะติดตั้งเครื่องปรับอากาศมาให้หนึ่งตัวค่ะ ส่วนคอมเพรสเซอร์แอร์เขาจะติดตั้งแบบแขวนไว้ด้านบน เพราะฉะนั้นพื้นที่ระเบียงด้านล่างเราก็สามารถใช้งานได้เต็มพื้นที่ค่ะ มาดูส่วนของห้องน้ำกันค่ะสำหรับห้องน้ำที่นี่ค่ะคุณผู้ชมเขาจะเน้นการออกแบบให้ดูแลรักษาได้ง่าย พื้นและผนังใช้กระเบื้องค่ะ และจะเลือกใช้เป็นโทนสีอ่อนทำให้ห้องดูสว่างแล้วก็ดูสะอาดด้วยนั่นเองค่ะ โดยสุขภัณฑ์ที่นี่จะใช้หลักๆของฮาเฟเล่นะคะ ซึ่งเขามีการติดตั้งมาให้ครบเลย ตั้งแต่ตัวอ่างล้างมือขนาดใหญ่ ด้านล่างจะมีพื้นที่เก็บของมาให้พร้อมกระจกเงา โถสุขภัณฑ์แบบ Duo Flush ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระนะคะ แล้วก็มีที่วางกระดาษชำระด้วยและที่สำคัญในโซนห้องอาบน้ำมีตัว shower screen ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ ก็จะมีการแยกอย่างเป็นสัดส่วน ส่วนด้านในติดตั้งฝักบัวมาให้นะคะ โดยในห้องมาตรฐานทุกห้อง ทางโครงการเขาจะมีการติดตั้งตัวเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ด้วยค่ะ ห้องตัวอย่างห้องที่สองค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง Type วัน Bedroom นะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยจะมีให้เลือกตั้งแต่ ยี่สิบหกจุดห้า ถึง สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตร โดยห้อง Type นี้ทางโครงการเขาเคลมว่าใหญ่ที่สุดในย่าน เมื่อเทียบกับรูปแบบห้องชนิดเดียวกันในราคาต่อตารางเมตรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทค่ะ โดยห้องตัวอย่างที่เรากำลังจะเข้าไปดูกันเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ สามสิบจุดห้า ตารางเมตรพื้นที่ภายในของตัวห้องนะคะ ห้องนี้เขาจะเน้นความโปร่งสบายที่มากขึ้น ฟังก์ชันโซนแรกเป็นพื้นที่ครัวเปิดค่ะ ลักษณะของครัวแบบนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ปกติอาจจะไม่ได้ทำอาหารจริงจังมากนัก เน้นการเตรียมอาหารเบาๆ หรือเน้นการซื้ออาหารนอกบ้านเข้ามาทานค่ะ แต่ทางโครงการเขาก็จะมี built-in เคาน์เตอร์ครัวครบชุดมาให้อีกเช่นกันนะคะ โดยจะมีทั้งซิงค์ล้างจาน hob hood ติดตั้งมาให้พร้อมกับพื้นที่ในการเก็บของที่กว้างขึ้นค่ะส่วนพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งทางโครงการเขาก็มีการติดตั้งเป็นตู้เก็บรองเท้าแบบ built-in มาให้อีกเช่นกัน พร้อมมีพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ให้เราวางตู้เย็นได้ โดยที่มองว่าพื้นที่ในโซนนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะกั้นเป็นครัวปิดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มเป็นประตูบานสไลด์เพิ่มได้ไม่ยากเลยค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาที่โซน living ด้านในนะคะ จะเห็นว่าตัวห้องเนี่ยเขาเน้นความโปร่งสบาย โซนนี้เราสามารถจัดสรรฟังก์ชันได้เลยค่ะ จะวางเป็นโต๊ะทานอาหารขนาดประมาณ สอง ที่นั่งตรงนี้กำลังดีนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อเข้ามาที่โซนห้องนั่งเล่นจะมีขนาดกว้างขึ้น วางโซฟาขนาด สองถึงสาม ที่นั่งได้ ระยะดูทีวีตรงนี้กำลังดีเลย ส่วนฝั่งตรงข้ามติดตั้งทีวี จะวางเป็นชั้นวางทีวีเพิ่มก็ได้ค่ะส่วนถ้าใครที่เอาเป็นฟรีเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ข้อดีของห้องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ชอบใช้เวลาในโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ เพราะว่าตัวห้องเขาจะอยู่ติดกับระเบียงด้านนอกด้วย ได้เป็นระเบียงหน้ากว้างนะคะ มีขนาดกว้างขึ้น ใครที่ชอบปลูกต้นไม้เขาจะมีพื้นที่ให้วางไม้กระถาง หรือว่าใครที่ซักผ้าบ่อยๆนะคะ ตรงนี้เขาจะมีพื้นที่ให้วางราวตากผ้าขนาดใหญ่ได้ โดยทางโครงการจะมีการเดินงานระบบไว้ให้แล้วเรียบร้อยติดตั้งเครื่องซักผ้าด้านนอกได้เลยค่ะ ส่วนฟังก์ชันของห้องนอนเขาจะกั้นแยกไว้ให้แบบเป็นสัดส่วนเลยค่ะ โดยตัวห้องจะออกแบบมาเป็นห้องแนวหน้ากว้าง สามารถจัดฟังก์ชันได้แบบลงตัวพอดีพอดีเลยค่ะ มุมพักผ่อนวางเตียงประมาณ Queen Size นะคะ กำลังดีจะมีพื้นที่ให้เราเดินขึ้นลงเตียงได้สะดวก ส่วนด้านข้างก็ยังมีมุมให้เราติดตั้งเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง หรือใครจะวางเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ ในโซนพื้นที่แต่งตัวบริเวณหน้าห้องน้ำเนี่ยทางโครงการเขา built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาให้เป็นแบบมาตรฐานทางฝั่งนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งในห้องจริงเนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่โล่งๆ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ จะติดตั้งเป็นตู้เสื้อผ้าไว้ใส่เสื้อผ้ามากขึ้น หรือจะไว้เป็นโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ ส่วนห้องน้ำในตัวจะอยู่ติดกับโซนห้องนอนเลยค่ะ ก็สามารถเข้าออกใช้งานได้สะดวก ภายในมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อย รวมไปถึงมีการติดตั้งสุขภัณฑ์มาตรฐานของฮาเฟเล่พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ทุกห้องค่ะ และห้องขนาดใหญ่ของโครงการนี้ค่ะ ฟังก์ชันของห้องนี้จะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ และ หนึ่ง ห้องน้ำ มีขนาดให้เลือกตั้งแต่ สามสิบแปด ถึง สี่สิบหก ตารางเมตรค่ะ โดยภาพที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นี้นะคะ เป็นห้องขนาด สามสิบแปด ตารางเมตร จุดเด่นของห้องนี้คือเขาจะมีพื้นที่โซน living ขนาดใหญ่ ซึ่งมีการจัดวางฟังก์ชันเป็นโซนห้องครัว ห้องทานอาหาร พื้นที่ห้องนั่งเล่น เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีเพื่อนหรือมีญาติๆมาหาที่บ้านบ่อยๆค่ะ หรือคนที่ต้องการ space ในโซน living กว้างๆ ห้องนี้ก็จะตอบโจทย์เลยค่ะ นอกจากนั้นยังเหมาะกับคนที่ชอบความเป็นสัดส่วน เนื่องจากว่าห้องนี้เขามีการกั้นเป็นห้องนอน Master Bedroom แยกไว้ให้อีกหนึ่งห้อง เป็นห้องนอนมาตรฐานขนาดใหญ่ และยังมีอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ ซึ่งเราสามารถใช้เป็นห้องทำงาน หรือจะใช้เป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องก็ได้ค่ะ สำหรับโครงการลุมพินี พาร์ค ออน ไนน์ทีน เป็นโครงการที่อยู่ในย่านอ่อนนุชติดถนนใหญ่อ่อนนุชเลยค่ะ ซึ่งเป็นทำเลที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบายทั้งคนที่ขับรถยนต์ส่วนตัวและคนที่ใช้รถไฟฟ้า และที่สำคัญเป็นทำเลที่หาของกินของใช้ได้ง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินไปซื้อ หรือจะเป็นในรูปแบบของการ Delivery ร้านดังก็มีตัวเลือกหลากหลายเลยค่ะ ซึ่งความน่าสนใจของโครงการนี้คือเขาเป็นคอนโด low rise ที่อยู่ติดถนนใหญ่อ่อนนุชเลยค่ะ ซึ่งในโซนนี้ถ้าเกิดว่าเรามองคอนโด low rise ส่วนใหญ่เขาจะเข้าไปอยู่ในซอย ทำให้การเดินทางไม่สะดวกสบายเท่ากับคอนโดที่อยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้ รวมไปถึงในช่วง Pre-sale เนี่ยเขามีรูปแบบห้องให้เลือกที่ค่อนข้าง flexible นะคะ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นในเรื่องของ Free Furniture Package ทำให้เราได้ห้องแบบ fully furnished ไปเลย เหมาะกับคนที่อยากจะควบคุมงบประมาณนะคะ และได้ห้องที่ตกแต่งเป็นสไตล์ที่เรามองโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราชอบก็สามารถเลือกได้เลย หรือถ้าใครที่อยากจะตกแต่งห้องเองก็สามารถเลือกเป็นห้องมาตรฐาน fully fitted แล้วก็เลือกรับส่วนลดไปได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งห้องเองเพิ่มได้ ซึ่งตัวโครงการนี้นอกจากว่าจะเป็นทำเลที่ใกล้รถไฟฟ้าถึง สอง สาย อยู่ติดถนนใหญ่หาของทานได้ง่ายแล้ว เขายังมีรูปแบบห้องที่หลากหลายให้เราได้เลือกด้วยค่ะ ทั้งห้องสตูดิโอ one bedroom แล้วก็ two bedroom ซึ่งเหมาะกับคนทำงานที่อยู่กัน หนึ่งถึงสอง คน หรือถ้าใครที่มีญาติๆมาหาที่บ้านบ่อยๆ ตรงนี้ก็สามารถรองรับได้ กับอีกหนึ่งอย่างที่โครงการนี้เขามีจุดเด่นก็คือได้พื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่มาด้วยค่ะ มีฟังก์ชันหลากหลายที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้แน่นอนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือโครงการนี้เป็นโครงการแรกของทาง LPN เลยที่เขามีการใส่ฟังก์ชันที่ลูกบ้านสามารถใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาให้ด้วย นั่นคือส่วนของห้องฟิตเนส Co-working and Co-living Space นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการตอบโจทย์การใช้ชีวิตในรูปแบบยุคปัจจุบันได้มากขึ้นค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของห้องสตูดิโอ ณ ปัจจุบันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท กับโปรโมชั่นที่แจ้งไปนะคะ ในช่วง Presale เราก็สามารถเลือกเป็นโปรโมชั่นฟรีเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจหรือจะรับเป็นส่วนลดก็ได้ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมชมคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจโครงการนี้ก็สามารถเข้ามาดูห้องตัวอย่างได้ทุกวันตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือถ้าใครที่ต้องการโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลก่อน สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง หกแปดเก้า หกแปดแปดแปด ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ Lumpini Park On ไนน์ทีน ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe CONDONAYOO Channel ไว้ด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครที่อยากจะอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ CONDONAYOO ดอท คอม และ Facebook Fanpage CONDONAYOO ดอท เอฟ ซี สำหรับวันนี้กีและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ